พรุ่งนี้มึงและให้เราออกมาหลุดหัวร้อน ว่าเนี่ยเจ้าที่จะลงบ้านมึงนะจะลงไปนู่นเจ้าที่จะลงบ้านสี่กอนะจะลงไปตรวจแปลงนู้นจะลงไปตรวจแปลงนี้จะลงตรวจแปลงนั้นคือมันพยายามจะให้เราหลุดพูดไงเข้าใจปะ มันเลยออกมาบูลลี่เราทันเกมมันหมดแล้ว เข้าใจไหมอีดำเนี่ย เราพอจะรู้พรุ่งนี้มึงเจอน้องชายกูเดี๋ยวมึงเจอบูมน้อย101สนุกแน่ เป็นผู้สูญเสียคนแรกในประเทศที่ไม่น่าสงสารนะใช่ค่ะก็แรงเลยแม่ พี่หนึ่งสวัสดีครับพี่หนึ่งแม่ขอสัก300ไลค์จะลงแล้วท่านไม่อยากไลค์ดึกเหนื่อยเดี๋ยวผมลงไป นะคนอะไรก็แรงก็แรงแม่ไม่เคยเจอใครแบบนี้มาก่อนเลยดัดจริตด้วยอ่ะเนี่ยทองอยู่นี่นะ กูจะใส่หรือกูไม่ใส่มันอยู่ที่กูนะทองเนี่ยนะ กูเปลี่ยนจาก5 บาทเป็น10 บาทนะเปลี่ยนลายใหม่นะครับ เข้าใจไหมลายนั้นเพชรตรงขอบมันหลุดเข้าใจไหม หลุดนะไม่ใช่ลอกนะเพชรตรงขอบมันหลุดนะก็เลยเปลี่ยนเพิ่มน้ำหนักเป็น10 บาทอีเหี้ยกูไม่ใส่เพราะว่ามันหนักแล้วตอนนี้ทองแม่งจะ60,000แล้วกลัวโดนจี้โดนปล้นอีเหี้ย มึงเข้าใจไหม แล้วมึงอ่ะเป็นไงอ่ะฮะเนี่ยเห็นยังเห็นทองยังมึงเห็นแล้วนะ มึงเลิกแหกตาแม่มึงนี่แล้วอีสัตว์ ตอนนี้ผู้ช่วยจอร์ดนู่นไปโผล่อยู่ที่นู่นชลบุรีนู่นอีเหี้ยที่ถูกทิ้ง นี่แหละเพราะปากมึงเป็นอย่างนี้ไม่มีใครเอามึงไงอีสัตว์มึงเข้าใจยัง แม่กดไลค์ครับคนดู369กดไลค์ กดไลค์เนี่ยการที่กดไลค์เนี่ย มันเพื่อกระตุ้นแล้วก็เพื่อเปิดการมองเห็นให้ทุกช่องนะครับให้กับแม่ๆด้วยนะ แล้วก็สติกเกอร์แค่3ดวงพออย่าเกิน3ดวงถ้าเกิน3ดวงกระดิ่งมันจะหาย เข้าใจปะคนที่เขาไม่มีคนที่เขามีไม่จำเป็นต้องใส่อวดใครนะอีดำถูกต้องแม่คือทองเนี่ยมันมีค่าตอนเนี้ยแล้วแม่งทุกวันเนี้ยนะครับบ้านเมืองเราแม่งมิจฉาชีพแม่งเยอะโดยเฉพาะอีดำมันน่ากลัวสุด เข้าใจปะ มิจฉาชีพพวกวิ่งราวทองมันเยอะเราก็กลัวนะครับนะ ก็เลยไม่ใส่ นะครับปกติก็ใส่อยู่แหละแต่ช่วงหลังๆมาไม่ค่อยอยากใส่เท่าไหร่เพราะว่า มันมีการปล้นกันมันมีอะไรกันเราก็เสียวกระชากสร้อยกันในตลาดนัดอย่างเงี้ยเมื่อไม่กี่วันเนี่ยหน้าหมู่บ้านผมเนี่ยมีตลาดนัดโดนกระชากสร้อยทอง3 บาทแล้วนะ มันก็มีกันทุกวันนะครับทุกวันครับแถวนี้เมืองนนท์นะครับ ทีนี้กรุงเทพนะครับนะพวกกรุงเทพพวกวิ่งสร้อยวิ่งราวมันเยอะนะครับเราก็ไม่จำเป็นต้องใส่เราก็เก็บเอาไว้กรุงเทพนะครับ นะครับนะมึงมีไส้ยังกูปะเนี่ยมีไส้ยังกูเปล่า มีไส้ยังกูเปล่า ใช่ปะ แค่บ้านที่กูซุกหัวนอนเนี่ยก็4.9 ล้านแล้วเนี่ยบ้านที่กูซุกหัวนอนเนี่ย4 ล้านฝ่านะเนี่ย ตกแต่งรีโนเวทไปอีกเป็นล้านมึงมีปัญญาเปล่า <laughs> แล้วเมียกูก็อยู่นะเมียกูยังไม่ทิ้งกูไปไหนเมียกูอยู่นะครับนะ เหี้ยมึงยังหาว่ากูเมียทิ้งบูม เหนื่อยใจว่ะ ชีวิตนะคะ นะครับเหนื่อยใจครับ มึงเลิกหลอก FC มึงได้แล้วเมียกูก็นั่งขายกระเป๋าอยู่ข้างๆกูนี่เหี้ยมึงเข้าใจปะ มึงเข้าใจยังเมียกูก็นั่งขายกระเป๋าอยู่ข้างๆกูนี่สัตว์ บ้านขอทานยังไม่เสร็จอ๋อ บูมอีดำมันบอกว่าพี่เมียทิ้งว่ะทำไงวะเมียทิ้งยังไงวะ บูมเอาไงดีวะมันว่าพี่แม่งเมียทิ้งว่ะ เอาไงวะ ทุกวันนี้กูอยู่ชักว่าวมั้งอีสัตว์ ฮะ เหี้ย เห็นกระเป๋าที่แม่ใช้อยู่ประจำหรือยังถ่ายส่งมาให้ดูแล้วนี่ อะไรวะแม่อ้วนเห็นกระเป๋าที่แม่ใช้อยู่ประจำหรือยังถ่ายส่งมาให้ดู <laughs> โอ้เหนื่อยใจกับแม่แอนนี่จริงๆเลยนะครับพอกันเลยนะ ครับของพี่ยูกับอาม่ามีแต่แบรนด์เนมถูกต้องครับน้องบูม ใช่ครับบ้านนี้เขาเล่นแบรนด์เนมค่ะแต่อีดำนะครับเล่นเป้ค่ะเป้ใส่องุ่นนะคะใส่ผลไม้เน่าๆนะคะฝากลุงช่างขึ้นไปบนเขาอีสัตว์ไม่ขึ้นเขาค่ะ <laughs> ฮะ นะคะ อีเฮียนี่ค่ะ ไม่มีเป้ค่ะมีเป้ใบเดียวอ่ะ นะคะมีเป้ใบเดียวนะคะ มึงจะให้กูไปรักมึงได้ยังไง เมียกูยังกับนางฟ้าไอ้เหี้ยดูตัวมึงนี่เหี้ยยังกับหมาวัดอีสัตว์ ใช่ครับลูกค้าเขาพอใจซื้อพี่คือมันออกมาบูลลี่กระเป๋าคือตอนนี้คือเข้าใจแหละว่ามัน คือของมันขายไม่ดี นะครับแล้วผมมาขายของดี นะคือขายของดีความหมายก็คือว่ามันก็ไม่ได้อะไรเยอะหรอกคือขายไม่ขายขาดทุนทุกใบแหละแม่กระเป๋าของเขาบางใบซื้อมา 30,000 40,000 20,000 10,000นะครับแล้วเอามาขายหลักร้อยนะฮะหลักร้อยหลักพันอย่างเงี้ย นะเต็มที่เลยก็ 1,500 2,500 แพงสุดไม่เคยเกินนี้ นะครับเต็มที่ก็งาน MCM พวกเนี้ยงานพวกMK Michael Kors พวกเนี้ย นะครับนะหลายๆอย่างแบรนด์งานแบรนด์เนมเขาเอามาขายถูกๆเขาซื้อมาบางใบจะเป็นหมื่นฝ่า 14,000 15,000นะครับอย่างหลุยที่ปล่อยไปเมื่อเย็นเนี้ยซื้อมา 20,000นะครับเกือบ 20,000 ช่วงนั้นมันลดราคาช่วงนั้นมันลดราคามั้ง รู้สึกว่าจะลดราคาอยู่ประมาณ 40% นะฮะ ลดราคา 40% ก็เลยไปซื้อมา 19,000 19,700 เท่าไหร่นี่แหละ นะครับซึ่งเป็นกระเป๋าหลุยที่มันมีราคาแพงเขาก็เล่นกระเป๋าแบรนด์เนมมันหมดแหละ บ้านผมอ่ะจะมีแต่ผมมาแหละขนาดผมมากระเป๋าใบเนี้ย เนี่ย โค้ดใบเนี้ย12,000บ้านผมเล่นกับของแบรนด์เนมกระเป๋าผมก็12,000เนี่ย กระเป๋าพวกเนี้ยกระเป๋าผมก็มีเยอะกระเป๋าผมมีเกือบ100 ใบนะกระเป๋าผู้ชายผมก็สะสมเหมือนกัน ผู้หญิงอ่ะไม่มีอะไรหรอกแม่ กระเป๋ารองเท้า กระเป๋ารองเท้ามีแค่นี้ ผู้หญิงอ่ะ จริงๆนะครับ กระเป๋ามันมีอยู่แค่นี้ไอ้ฟรีครับเพราะงั้นคือวันเนี้ยคือนางอิจฉาไงว่าผมขายของถูกแล้วก็อะไรเงี้ย บางคนก็มาบูลลี่ว่าไปเอาเสมเพลงเอาสำเพ็งมาบ้างไปเอาโรงเกลือมาบ้าง ไปหาดูซิมีไหมคือกระเป๋าพวกนี้ผมบอกเลยว่าถ้าไม่ใช่ของเราจริงเราขายราคานี้ไม่ได้นะครับ ไม่ได้นะ FC เพราะว่าฉะนั้น FC ก็ต้องเข้าใจด้วย หลุยอย่างเงี้ย MCM อย่างเงี้ย แล้วก็พวกโค้ดพวกอะไรพวกเนี้ย MK มาถึงคอเลิฟแคทพวกเนี้ยราคาหลักหมื่นหมดนะ แต่เราเอามาขายหลักร้อยไงฟรีเพราะว่าเราต้องการไอ้ฟรีจะให้มึงดูเลย มึงจะได้แบบว่า นะ ไปกูจะพามาดูอีกตู้หนึ่งมึงจะได้รู้เที่ยวบ้านกู โกดังกระเป๋าไอ้สัตว์นะทำไมอ่ะกูพามาดูอันนี้ตู้เซฟนะตู้เซฟเดี๋ยวมาให้ดูตู้เซฟเลยเนี่ยตู้เซฟนะนี่ตู้เซฟพี่ดำไอ้เหี้ยมึงรู้ไหมเนี่ยตู้เซฟนี่ข้างในมีอะไรบ้างเนี่ยนะครับนะไม่มีอะไรสิครับ นะไปเดี๋ยวพาเพื่อนไปดูครับเบาๆนะอีคางคกขึ้นวออีดำนะผมไม่อยากจะมาด่ามันต่อหน้าลูกไงสิครับมันมีใส่หรือเปล่าวันนั้นเอาออกมาโชว์12 ขีดเขามี12 ขีดนะสุดท้ายก็บอกเป็นของปลอมนะฝากคิดพิจารณานะครับสุดท้ายก็บอกของปลอมพรุ่งนี้ตื่นมากูจะใส่ทองเต็มคอเลยกูทำคลิปแม่งให้หน้าทิ่มบ่อเลยไอ้สัตว์เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวแม่ส่งลูกกระเป๋าที่ให้โบนัสน้องๆสิ้นปีเอาไปฟาดหน้าอียานหน้าอ้วนส่งมาแม่ส่งมาคือพวกนี้มันไม่เคยเล่นแบรนด์เนมอีดำคือเป็นวัวลืมตีนเข้าใจปะคนน่ะเพิ่งเคยมีแม่เข้าใจปะอีนี่มันเหมือนเพิ่งเคยมีอ่ะนะครับเชิญขึ้นไปข้างบนก่อน10 นาทีจะป้าจะลงไลฟ์5 นาที